น้องคะใครมาตลาดโอ้ยบักหอยจูบ อืม ผัก ผักกันจองกำละสิบบาท สิบบาทสิบบาท อืมบักกอก นี่จะเป็นตลาดกับข้าวนะคะ อืมบักม่วง ป๊าดข้าวจี ดูกันนะคะ ขายจังใดเนาะปลา อืมชิ้นละสิบบาทค่ะ แล้วก็มีหมกปลาซิว แม่ค้าเขาเจ้าย่างปลาสดๆ หมกปลาซิว โอ้ยพี่น้องค่ะบางถุงละสามสิบบาท
สองชุดห้าสิบนะคะ
อืม
แล้วจะเป็นเนื้อล้วนๆก็มีนะคะเอาไปทำไมถามว่า กินมะพร้าวส้มปลาจ้าส้ม
พี่น้องมันผักกำละสิบบาทสิบบาทถูกมาก
ปลาจะเปปลามาแล้ว เปเปียวจ้าเปเปียว เปียวดูปลานะจ๊ะ เปียวจ้าเปียว
ข้าวหลาม ป๊าดพี่น้องมันข้าวหลามบ้านเฮาโอ้โทษเถอะ ข้าวหลามสี่กระบอกหกสิบบาท กล้วยหวีละสี่สิบบาท ขามเทศค่ะ
พูดปั๊บแล้วพูด
ป้าดบักกะทัดหน่อย
อันนี้สามรสจ้าอันนี้นมสด
ค่ะ
สามสิบเจ็ดบาท
ผักถือถือกำละสิบบาทสิบบาท ประกอบ ถุงละสิบบาทค่ะ โอเค ให้ตัวเองถ่ายตัวเองลงได้ไหมอะ ถ่ายได้ไหมถ่ายแล้ว สวยแล้ว ร้านนี้ช่วยมาอุดหนุนหน่อยนะคะอยู่ตลาดโค้ง นะคะพ่อค้าน่ารักมาก น้องขายของแห้งค่ะ ขออนุญาตถ่ายในเด้อ ผักข้าเจ้ากระทือถือ น่ากินมาก อุ้ยบักเขียเขีย โอ้บักเขียเขียหน่อยบ้านเฮา กับอันมัดละจากบาทอันถุงละจากบาท ป๊าด มีบักฮุงเฮิมบ่เนาะ
บ่มีจ้า
อืมเอาให้จักถุงเนี่ยนี่
มือนี่บ่มีบ่คุงเลย ได้แล้วจ้ากำละสิบบาท
ป๊าดพี่น้องค่ะบังขนมไทย ถูกถูก น่าอร่อยไหมคะ ขอถ่ายหน่อยนะคะ ปลานึ่ง ขอถ่ายในอยเด้อ
เอาเลยจ้าเอาเลยจ้า
ก้อยบะคอย ลาบ เอาปลาให้เอื้อยนะจ๊ะ
จ้า
ปลานึ่ง
ปลาต้มกระแซ่บด้วยจ้าคนทุกคนแม่งดากับ
แม่นบอ
จ้า
แล้วข้าซักก็เอาปลาต้มน้ำจ้ะ
สองอย่างนะจ้ะ
จ้ะ อันอันของเอื้อยเอาตัวนี้
เอาตัวนี้มาจ้ะ
จ้ะ ปลาต้มนี่ปลานิ้นป่ะจ้ะ
แม่นจ้าแม่น
อืม
ต้มปลาไข่ๆเลยจ้า
ปลา ด ตาแซ่บแท้
แซ่บจ้าปลาสดๆต้มเลยจ้า
ปลาแกงหน่อไม้เขาเจ้าก็เป็นตาแซ่บแต่ว่า ข่อยก็สิบ่ไหว ไปซื้อไปกินมื้ออื่นเช้าเพราะว่ายามมื้อแลงเช้ากินแล้ว
ยามแรงเช้ากินมันสิอดได้บ่จ้า
แม่นจ้ะได้ได้
สิอดได้บ่จ้ามันเจอของแซ่บสิอดได้บ่จ้า
ได้ <laughs> จากโดยเฉพาะแก้วนี่ข่อยแฮงมักคักนั่น เป็นแก้วแล้วอดบ่ค่อยได้มักแก้วแฮง แกงไทยแกงลาวอันนี้แกงไทยนะคะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
<laughs>
ถ่ายลงเฟซแค่เหรอคะ
ใช่ค่ะ จ่ายตังค์เหรอ แกงน่าอร่อย
อะไรไหมคะ
อุ้ยปลาทู เป็นตาแสบพอ ปลาทู ปลาดปลา ปลากดบ้านเฮาตัวนี้ แล้วก็อีกระปูอีกระปูขายยังไงฮะ
ไข่ละสี่สิบบาท
อืมไม่ละสี่สิบบาท
เห็ดผัดขาวกับเห็ดบดจ้ะ
อืมอีกระปู
จะได้อ่อน ผัดขาว อย่างมีเห็ดสามอย่าง อันนี้เห็ด
มีหอดผักแกนขมบัดนี้พี่น้องปองไปเอ้ยข่อยกัน หัวแต่สิพ่อ แกงเส้นแกงไส้เขียดน้อยแซ่บจังหยังตัวเนี่ย
มีหลายจนไปตัดไม้เห็นเต็มเดินอยู่
เขียดน้อยเขียดน้อย
อืมบ่
หลายหลาย
หกสิบ
อยู่แถวใดแถวนี้บ่
โอ้น้ำ
หกสิบเจ็ดสิบ
เดินน้ำบ้าน
โอ้สร้างบาแท้
หลายมีหลาย
อยู่นี่เหรอครับผม
อืม
วันนี้เจ็ดร้อยพอดีครับผมเอามาพันหนึ่งได้บ่
แม่น
ข่อยก็บ่เห็นมาแต่โดนล่ะ
บ่ทันได้แตก <laughs> ก็มาแตกน้ำเจ้านี่แหละ
เจ็ดร้อยเอาไปสามร้อยก่อนแป๊บหนึ่งเก้าพันครับผม
ปลาผัก
ได้พักแล้วไปฮัก
ผักแกนขมเป็นตาแกงใส่อันอ้อมใส่เขียดแหมขมขม
กินบ่เป็น
แม่นบ่ บ่จักกินบ่เป็นบ่
อีแม่ปลูกหอมน่ะหนูกระท้อนชิม
อืม
ตะกี้อยู่บ้าน
เก้าพันครับผม
บ่
หลายอยู่นี่หลายอยู่
เอ๊ะอ้าวข่อยก็บ่เห็นจักเทื่อ มีฮอดผักกาดหิน เอาผักกาดหินมันแม่นผักกาดหินบ่ อืมผักกาดหินตัวนี้กินกับตำบักหุ่ง
อยากกินหอมๆเลยครับ
จ้ากินกับตำบักหุ่งกับป่น แซ่บแซ่บ
คนนี้ปูนะอยากกินมันไม่ได้กินคนนี้ปู
<laughs> จ้า แม่นเยอะ อาเจ้ากับคนอีสานคือกันบ่จ้ะ
หนองคาย
อืม คนอีสานเฮาหลายตัวอยู่นี่เนาะ
แม่น เห็นปูแล้วก็อยากคนเห็นกบก็อยากคน
จ้าแม่นหนูก็คือกันเอาอย่าลืมตังถอนนะ
นั่นลืมเอาเงินทอน ผัวกินน้ำบ่เป็น
อืม นี่แล้วแนวข่อยสิเอาแนวอัน ลาวๆนี่แหละข่อยสิเอา
ห้าสี่ห้าสิบบาท เอาไหม ครึ่งโลนั่นน่ะ
ขีดละสิบบาท กำละห้าบาทจ้ะ
ตอนที่แปดสิบนะ ตอนตรงนี้
นี่ใส่ถุงให้เอื้อยนะจ๊ะ
ยี่สิบค่ะ
กำละสิบบ่จ้ะ
ใช่ค่ะยี่สิบบาท
โอ้ ถูกแท้ ถูกมากเลย
ตอนนี้ของมันถูกค่ะ
ค่ะ สวยมากเลยนะคะ อืม เชิญค่ะ
ห้าบาทจ้ะ
อืมผักข้าเจ้า ผักสลัด ต้นละยี่สิบบาทนะ ปลาทอด น้องปองปายเจ้าค่ะปลาทอด เขียดน้อย เขียดอีโมด กับปลาซิว
เจ๊ป่วยคิดนะเนี่ย โดนโดนก็แปลกครับป่า ไม่ต้องอะไรแค่แค่ปูนปอกปากมันก็ลูกมันก็เป็นแผลแล้วเจ๊ ครับ ไม่หายแล้วแค่ปูนปอกปากลูกปากก็เป็นแผล เสวยมันเป็นพันรจนา แต่ไอ้เงาะเป็นคนขาย
ได้ของพอแล้วกลับบ้านกันมาในพี่น้องค่ะ กลับบ้านแล้ว ตลาดนี่ก็อยู่บ่ไกลเด้ค่ะอยู่บ่ไกลบ้าน คนโบกรถก็บ่โบกเนาะ หม่องจอดรถก็หลายอยู่ตลาดนัดใกล้บ้านนี่ก็ได้ แต่ว่า มันฝุ่นหลาย มันบ่แม่นอันคอนกรีตร้านคอนกรีตนั้นเป็นร้านอัน โอ้ ตะเวนตกดินแล้ว ตะเวนกำลังจะตกดิน ตอนนี้เวลา หกโมงแลงแล้วค่ะ ได้ของพอแล้ว ข้อยไปเห็นขนมถ้วยอยู่เจ้านึง เป็นตาแซ่บตาแซ่บกับขนมครก คันซื้อมันก็สิอดกินบ่ได้ ซื้อตอนนี้ก็กินตอนนี้แล้วนี่คันซื้อนี่ข้อยก็เลยบ่ซื้อ อายุเฮาอายุหลายแล้วกินตามใจปากบ่ได้เด้พี่น้องป้องไปเจ้าค่ะ มีเงินซื้อกินก็บ่ กินบ่ได้หลายคือสมัยก่อน กินอะไรก็ย่านอ้วนย่านเป็นนั่นย่านเป็นนี่พันวะ โอ้ย จากตลาดนัดมาบ้านก็ประมาณโลกว่าๆค่ะพี่น้องค่ะ หนึ่งโลกว่ากว่าเท่านั้นเอง มองซื้อนะอยากนะกินบ่อืดบ่อยากคุณนะร้านค้าร้านขายของอยากของกิน ไฟพะวงหลงเศร้าสาวเจ้าบางปะกง งามเงยงงหลงเกินเออหา โอ้เห็นกำจำพา ไกลตาเงารารัก พี่มองเจ้าบอกพี่มัน ผ้าพันกัน น้อง ใหญ่มาตรึกไมตรี น้องมีแฟนใหม่ ทิ้งชาวนาไร ข่อยเห็นนั่นมะพร้าวอ่อนเขาเจ้าขายเป็นทลายข่อยว่าสิจอดรถข่อยก็โอ้หาหม่องจอดยากก็เลยบ่ได้กินซ้ำ ถึงแล้วค่ะ อุ้ยแลนกะบ่เพื่อบ่แพ้ผู้ใดเนาะหมู่เจ้าก็ได้ก็จังแม่นแลนไว้แท้เนาะ สนแล้วนะฉันไปแล้วนะ ฉันไม่สนแล้วนะฉันจะไปแล้วนะ ขอไปหน่อยค่ะขอบคุณค่ะ น้อง อืมเขาเจ้ายางออกกำลังกายกันยามมื้อแลง ในหมู่บ้าน เงียบสงบดีนะคะ เดินออกกำลังกายกัน ฮอดบ้านแล้วค่ะ พี่น้องปองไปเจ้าค่ะพ่อไว้สำนีเนาะค่ะจำพ่อกันไหมค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะฮอดบ้านแล้ว